สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ ลูคาเอล หรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Dragon POW กันนะครับผม ก็คือเกมนี้ สรุปเลย ไม่ใช่สารภาพเลยว่าตอนแรกเห็นปุ๊บ คิดถึงมากครับผม How to Train Your Dragon อ่ะ เออ ผมแบบ เฮ้ย คิดถึง Toothless ตัวไม่มีเขี้ยว กิ้งกืออะไรไม่มีเขี้ยว <laughs> นั่นแหละ เออ นั่นแหละครับผม พอเห็นปุ๊บ เฮ้ย นี่มันเอา How to Train Your Dragon มาเล่น มาทำเป็นเกมแนว เอ่อ เอ่อ โทโฮ บวกผสมกับเกมแนว roguelite ครับผม เออ ผมแบบ เฮ้ย นะ เห็นแล้วคิดถึงเล่นแล้วหน่อย เออ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับผม ก็นั่นแหละ คิดถึงครับผม แต่ความคิดถึงมันก็หมดไปแล้วนะ เออ มา ลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ก็นั่นแหละ ก่อนที่จะไปลุยกันครับผม มีตู้ให้กดเนาะ อืม ก็คือตอนนี้ก็มีตู้นี้ แล้วก็ตู้นี้ แล้วก็ตู้นี้เนาะ สามตู้ครับผม ซึ่งผมจะกดตู้ ผมจะไม่กดตู้นี้ เพราะว่าเท่าที่เห็นแล้ว สองตัวนี้ ไม่เท่เลย เอาตัวนี้ดีกว่า เห็น เห็นน้องแล้วน่ารัก เออ มา อืม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ ข้ามเลย แอนิเมชันนี้ โอ้โห ได้ตัวซ้ำอ่ะ โอ้โห เซ็ง ไม่เป็นไร อีกที ข้ามเลยคราวนี้ แอนิเมชันแบบว่า เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย ใช่เปล่า น่าจะไม่ใช่ ผมน่าจะไม่ได้เลยเลย ในเมื่อนะ อันนั้นไม่ได้ มากดอันนี้ด้วย เออ อ่ะ เอาอีก โอ้โห มาอีกที เออฮะ ได้ของมาเพียบ ไป ได้ของมาแล้วก็ต้องมา active กันครับผม active active ดวงไม่ดีเลยอ่ะ เออ ดวงไม่ค่อยดีเลย มัน โอ้โห แบบว่าตรงนี้มันน่ารำคาญมากนะ ต้องรอให้ภาพมันหายไปก่อนผมถึงจะกดอันใหม่ต่อได้เนี่ย อืม อืม มัน active ช้ามาก ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย เออ อืม อ๋อ มังกรตัวนี้ผมมีใช้อยู่นะ Wind Damage โอเค อืม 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 น่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่าฮะ เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย อะไร ทำไมมันถึงมีไอ้ขีด อันนี้ขึ้นมา อ๋อ วิดีโอละมึง โอเค อืม ซึ่งก็ครับผม เปลี่ยนฟอร์ม skin โอ้โห อวตารอ่าฮะ <laughs> ทำไมมันถึงเป็นโลลิไปได้ล่ะเนี่ย อือหือ อืม อืม active กันเข้าไป อืม ครับผม สวยมาก ไม่ได้ ไม่ได้ตัวใหม่มาเลยครับ อืม ก็คือนี่ผมแค่ใส่ skin ไปเนาะ ถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้อยู่ก็จะรู้เนาะว่าตอนแรกเป็นหน้าตาเป็น Toothless เลยครับผม อืม อืม ก็ของก็มีแค่นี้เนาะ เออ อืม โอเคเนี่ย น่าจะเป็น Toothless เลย อืม โอเคมา ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนี่ ไอ้ตรงนี้เออ เป็นจุดที่ผมได้รับรางวัล โอ้ย กดผิด อืมอืม ได้เพิ่มมาห้าสิบ ไม่น่ามีอะไรแล้วหมด กงกิวไอ้ตรงนี้ก็เป็นไอ้นี่เนาะ เออ เป็นเอ่อ เป็นระบบไอดอลครับผม แล้วก็มีบูสทั้งหลายเลเออ ก็บูสผสม merging เนาะอันเนี้ย เนี่ย craft กันได้ เออ ไหนก็เพิ่มเป็นสี่ได้ เพราะมันมีสองอันเนาะ อืม ใช้ เออ ไป อืม โอ้ Exclusive ไม่มี ก็ว่าแล้วทำไม ทำไมผม ตอนที่ผมไปเล่น Exclusive แล้วมันกากาก เพราะอย่างนี้นี่เองครับ เพราะไม่มีของใส่นี่เอง นี่อันี่เป็น ultimate move เนาะเอออ่ะ ฟอร์มอะไรอีกเนี่ย bio อ๋อ ต้องกด bio remove ก็ได้นะ เออ แต่พอ remove แล้วพลังตกต่ำ อืม เดี๋ยวก่อน remove form หน่อย นี่ครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ตอนแรก toothless เลย toothless เลยเออมาโอ้ย อ้าว ไม่มีของ อ่า อืมฮึ Ascend อืมเงินหมด อย่างไว โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ shop เมื่อกี้มันอยู่ไหนแล้ว อืม Main story guild sign up อืมฮึอ้าวเปิดกระจะปองได้อีกเนี่ย มา อืมฮึอืม อะไรเนาะเอออืม อืม นะ โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมได้ของของตัวนี้มามั้งใช่ไหม โอ้ อะไรเนี่ย นี่มังกรจริงเหรอ ไม่ใช่หมาใช่ไหมเนี่ย อือหือ อือหือ อ่า ตัวนี้เนาะเป็นตัวที่อยู่หน้าตู้เมื่อกี้ละมึงกับตัวนี้ มึงหรือไม่ก็ตัวนี้ เออ สักอันหนึ่งครับผม อืม ชอบ อืม อือหือ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไป อะไรอีก อือหือ Star Up อ๋อ เรียบร้อย แต่พวกนี้ก็น่าจะ Star Up กันได้ อืม Star Up ไม่ได้ อะไรเลยไป ไปกันดีกว่า เออ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง โอ้ย กดผิด กดผิด อืม weekly อืม อืม อืมฮึ อีเวนต์หรือ อืม Benefit อืม Battle Pass Play More Beginner Trail อ๋อ ภารกิจเจ็ดวัน อ๋อ นี่ห้าวันแล้วเนี่ย เลย ผมเล่นวันละแป๊บเดียวแป๊บแป๊บครับผมประมาณนั้นไปลุยกันดีกว่า อืม ก็การเล่นก็เป็นแนวโทโฮเลยครับผม นี่นี่ยิง แต่จุดสำคัญของเกมนี้ก็คือ ตัวเราพอชนะศัตรูแล้ว จะเขมือบมันไปด้วย เหมือนเจอบอสแล้วเนี่ยจะเขมือบบอส แล้วบอสแล้วบอสบางตัวเราจะได้เอ่อพลังความสามารถของมันมาด้วย ก็คือ Toothless ของผมตัวตอนแรกอะนะ ไม่มีความสามารถในการเนี่ยนะครับผมกลืนกินพลังเนี่ยไม่มีนะ อืม เนี่ยกลืนกินพลังเงี้ยแล้วก็ยิงกลับใส่ใส่ศัตรูเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีนะ แต่ว่าพอดีว่าเจอมอเจอศัตรูแล้วเขมือบมันมา พอเขมือบมาปุ๊บได้ความสามารถของศัตรูมาด้วยครับ อืม เฮ้ย ไม่ เอานี้ดีกว่า ไอ้ด้านขวาเมื่อกี้ต้อง อุ้ย อื้อหือตกใจหมดเลย อืม อืม ต้อง ต้องเข้าไปโดนอ่ะ มันจะมี ไอ้นี่มา ไอ้ เอ้ย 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 มันจะมี ไอ้นี่ ไอคอนให้เราไปแตะ อุ้ย ยิงอัดหน้าเลย แล้วก็มันจะมีไอคอนให้เราใช่ไหม แล้วก็ไปโดน เออ ก็ได้วะ เอาก็ได้ เออ เนี่ย มันจะมีไอคอนมา เดี๋ยว ผมคิดว่าเดี๋ยวทุกคนก็คงจะเห็น เนี่ย เออ นี่โดนไอคอน ไอคอนนี่ ยิงซะ อืม ครับผมก็ทำนองนี้ เออ นี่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 เห็นไหม อืม เนี่ยเขมือบซะ แต่ตัวนี้แค่ได้แค่ของเนาะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดน อืม อืม เรียบร้อย บูสต์พลังโจมตี เออ อุ๊ย อื้อหือ อ้าว เฮ้ย โดนแล้วโดนรัวรัวเลย โอ้โห อืม บอสมาแล้ว อือหือ ตานี่น่าเกลียดข้ามเลย อืม เด้งแล้วมีเสียงด้วยนะ ปอย ปอย อืม นี่ครับผม มังกรเขียวตัวนี้ก็แบบว่ามี มีความสามารถด้วยนะ ถ้าเกิดยิงอยู่กับที่บ่อยๆ มันจะยิง เนี่ย ยิงกระสุนนำวิถีด้วย อืมฮึอืมฮึ อืม ปอย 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 เนี่ย อ่ะ อือฮึ ดูง่ายเกิน ไอ้พวกนี้ เนี่ย เด้งแบบเดียวกันเป๊ะ อืม โอ้ย โดนเต็มเต็ม มันเด้งแบบเดิมอะไม่ไม่เด้งไปไหนเลย อืมอุ้ยโดนเต็มเต็มมีเปลี่ยนรูปแล้ว อ๋อฮะ โอ้ย โอ้โห พลาด โอ้โห พลาดครับผมแพ้เลย อีกนิดเดียวเองแท้ๆ เกือบชนะแล้วแท้ๆเลย อืมแต่ช่างมันครับผม มามาดูอันนี้มั่ง จริงๆแล้วก็ไม่มีก็ไม่มีอะไรเนาะแค่มาเอาอาวุธเฉยๆนะ อืมมา ของผมมีไม่พอ เกือบจะชนะแล้วเมื่อกี้แต่แพ้ <laughs> อืม อืมหือ เกิน ประมาทเองนะเมื่อกี้ อือหือ โอ้ โอ้ โอ้หลบไม่ทัน อืม ขี้เกียจหลบแล้วครับผมยิงสวนเลย มันมันอยู่ที่เวลาด้วย ผมมีเวลาไม่พอ โมหลบเดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยวมันจะไม่ผ่านเอา โอ้โห อืม อืมฮึ อืม เอ้า ล่วงไปเถอะเออ เรียบร้อยเสีย อืม ได้ของเพิ่มครับผม อืม รองเท้าใหม่ อืม อืม อือฮึ อือฮึ ก็ครับผมก็นั่นแหละครับ สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็คือมีแค่นี้แหละ <laughs> เออ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วจริงๆครับผมก็สำหรับแค่ตรงนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วแหละครับผม ก็นั่นแหละ สำหรับเกมนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะครับผม แล้วไว้ค่อยเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อืม